And I think I have to because sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so good, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, I knew
Oh my god
it's you, yeah.
สวัสดีค่ะ
I wanna show me now and forever.
เราจะไลฟ์กันสั้นๆ เพราะว่าคิดถึงจริงๆว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ <laughs> ว่าจะไม่ไลฟ์แล้วนะ แล้วก็ไลฟ์ที่นี่นะคะแบบว่า normal ของแม่เลยนะคะ นี่คือเสื้อที่ใส่วันนี้เลย
All day, oh yeah, all day.
พร้อมนะ ฮะ
As long as you're
9 สัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาคือคนที่ใช่เขียนเลข 99 ขึ้นมานะฮะ จะพูดสัญญาณแรกเลย ถ้าเธอเขียน 99 แล้วกดหัวใจนะฮะ วันนี้ไม่มีเครื่องมือใดๆไลฟ์เรียวๆ สั้นๆ นะฮะ เพิ่ง comeback จากใส่คะ <laughs> comeback จากที่ไหน ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์นะฮะ <laughs> พี่วันวิสาเข้าสองรอบเนาะ เมื่อกี้ลืมใส่หัวข้อ กดเลย เอาใหม่นะ <laughs> เทคสองนะ สัญญาณที่บ่งบอกว่าเราดึงดูดได้นะฮะ มันจะมีสัญญาณที่บ่งบอกว่าดึงดูดได้กับดึงดูดไม่ได้นะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือ ถ้าเราดึงดูดได้เนี่ย เราจะแก้ไขตัวเองให้มีสติ ข้อที่หนึ่ง ข้อหนึ่งเลยนะ สัญญาณที่คุณจะดึงดูดได้เนี่ย คุณจะแก้ไขตัวเองให้มีสติ เพราะเวลามีความรักเนี่ย ทุกคนจะไม่ค่อยมีสติ สติจะหลุด ก็คือเราจะเพ้อ เราจะปรุง เราจะฝัน แล้วมันไม่ค่อยมีสติ แต่ถ้าความรักครั้งนั้นเรามีสติมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าความรักครั้งนั้นมีสติ เราจะไม่ล่า เราจะรักษาคลื่น เราจะอยู่ normally เราจะไม่ตามใคร เราจะรู้ว่าอยู่นิ่งๆ เขาก็กลับมา แม้เขาคุยหรือไม่คุย อยู่นิ่งๆ และเขาจะกลับมาเมื่อคุณมีสติและรักษาใจ ข้อที่หนึ่งนะฮะ ถ้าได้หนึ่งเขียนว่า1 1ข้อที่สองคุณจะสังเกตทุกครั้งที่ไปเดท คุณจะไม่ได้มาเล่นๆข้อที่หนึ่งตั้งสติรักษาสติรักษาจิต คุณจะเรียนรู้แบบนั้นว่าฉันจะมาด้วยสติฉันจะไม่ได้มาด้วยความเพ้อข้อที่สองคุณจะสังเกตเวลาไปเดท นะฮะ คนที่ฉลาดจะสังเกตเวลาไปเดท ว่า เขาจ่าย หรือเราจ่าย อันนี้สำคัญนะฮะ หรือ 50-50 หรือสลับกันจ่าย ถ้าสมมติว่าไปเดทครั้งที่1 2แล้วเขาเป็นคนให้คุณจ่าย สิ่งที่คุณต้องคิดก็คือ แน่นอนคุณได้ดึงดูด แต่สิ่งที่คุณคิดถัดไปก็คือ เขา เป็นคนที่จะเป็น leader หรือไม่ แต่ถ้าคุณดึงดูดคนที่ใช่ได้ ส่วนใหญ่ เขา จะเป็นคนจ่าย ได้2-2ไหมฮะ ได้2-2ไหมเดทหนึ่งเดทสองเขาเป็นคนจ่ายเดทหนึ่งเลยให้เดทหนึ่งเดทแรกเลยเขาจ่าย 100% เลย ถ้าเขาเป็นคนจ่ายมันบ่งบอกว่าเขาจะเป็น leader หรือเขาตั้งใจมาเจอ นะฮะ กดหัวใจด้วยด้วยนะฮะด้วยด้วยนะฮะ open open ด้วยนะฮะเพื่ออะไรให้เพื่อนเห็นแล้วก็มันเปิดการมองเห็น เนื่องจากว่าครูไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยใช่ไหมครูพยายามที่จะไลฟ์สั้นเนื่องจากว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้ว่างไลฟ์แต่ว่า เมื่อกี้เสร็จธุระก็เลยไลฟ์หน่อยหนึ่งนะฮะช่วงนี้สังเกตไหมฉันจะมาหลอนๆนิดนึงนะอ่ะ ข้อ2เขาเป็นคนจ่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปเดทแรกเขาให้คุณ 50-50 เราต้องคิดนะ ว่า เขาอาจจะไม่เป็น leader เราก็ได้แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีหรือไม่ดีนะแล้วแต่คนชอบคนบางคนมีเงินเยอะมากก็จะเปย์ผู้ชายก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าเป็นเขามันจะโชคดีมากว่าเฮ้ยอันนี้คือคนที่ ดูว่าเขาจะปกป้องเราได้เนาะ ข้อที่2สังเกตว่าเราดึงดูด ได้ทุกคน สวัสดีคุณวิไลนะฮะ ข้อที่3ก็คือ เขาจะ take เขาจะ protect take care ได้แล้วเนาะ protect เขามีอาการ protect ไหมฮะหมอจ๊ะหมอตอบแม่ด้วยนะ protect ไปเจอกันคุยกันเขา protect เขา protect แปลว่าปกป้องฉันจะเล่าให้ฟังวันที่ฉันไปเดท หมามันเห่าทุกคนเธอเคยฟังเพลงหมาเห่าไหม สุนัขก็ได้เนาะแต่ว่าครูขออนุญาตใช้คำว่าหมาก็แล้วกันเนาะ ตรงทะเลนั้นน่ะหมาเยอะมากไม่รู้เป็นยังไงหมาเป็นขบวนเลยจริงๆ ด้วยความที่ครูไปทะเล private หมายถึงว่าเป็นเกาะ private แล้วคราวนี้ก็ไม่รู้หมาใครหมาพนักงานหรือหมาชาวบ้านแถวนั้น มันเยอะมากทุกคนครูก็กลัวเนาะใจครูเนี่ยตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมมันเป็นคนกลัวหมาเพราะว่าสมัยก่อนที่เป็นเด็ก หมาเนี่ยชอบเห่าและกัดเราแล้วก็จะเป็นความกลัวฝังใจ คราวนี้ ขณะที่เจอหมาฉันก็เดาด้วยนะเดาทางคนของฉันด้วยนะว่าเขาจะทำยังไงจริงคือหนึ่งก็กลัวสองก็ดูว่าเขาจะทำยังไงถ้าเขาไม่โปรเทคเรานี่ เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเลยนะคะขออนุญาตไม่ได้ลุล่วงผู้ใดเพศที่เท่าไหร่นะไม่ได้รู้ล่วงนะแต่เรากำลังเช็คผู้ชายเราแต่ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่า เขาไล่หมา <laughs> ทุกคนเขาไล่เขาดุสุนัขเขาดุหมาเว้ยเรานึกในใจ เขาก็ protect เราเลยนะ protect เราทันทีแล้วเขาก็แบบเขาไม่ได้ตีนะหรือเขาไม่ได้เตะนะเพียงแต่เขาไล่ เพราะเขามันเห่าเราใช่ไหมมันจะลุมเรานะเนาะ ก็บอกว่าเนี่ย protect ปกป้องเราต่อหน้าเลยนี่คืออาการคุณดึงดูด love ได้ดี และที่สำคัญก็คือเวลาไปตรงนั้นตรงนี้เขากุลีกุจอที่จะจ่ายเงิน เขาไม่อึกอึกอักอัก เนี่ย protect หรือไปติดต่อประสานงานไปนั่นไปนี่ไปโน่นเขาจัดการเลย ซื้อตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมจองที่พัก ซื้ออาหารซื้อนั่นนี่โน่นเขาไม่เห็นต้องรอคอยอยู่อ่ะเขาปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ เนี่ยคืออาการคน protect ได้ยัง <laughs> ซึ้งค่ะนึกถึงความหลัง มันนึกถึงความหลังทันทีว่า นั่นแหละคำว่า protect ก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังจะโดนทำร้ายแล้วก็ protect อ่ะเนี่ยสรุปง่ายๆเลยถ้าคุณได้สัญญาณ3ข้อเนี้ย มาละใกล้จะครึ่งทางละหรือ เขาหาห้องให้เราหาบ้านให้เราทำสัญญานั่นนี่โน่น หรือช่วยเหลือ support เราตอนเรามีปัญหาน่ะนับ protect แต่ไม่ใช่ว่าทำทันทีนะผู้ชายไม่ได้ทำทันทีได้ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าเวลาอะไรที่เป็นเรื่องง่ายแล้วเขาทำทันทีน่ะนั่นใช่ ถ้าได้แล้วเขียนว่า33นะฮะแปลว่าได้3ข้อแล้ว ปกป้องนะ <laughs> ได้นามสกุลปกป้องทันทีเพราะฉะนั้น ถ้าสังเกตได้แบบนี้แปลว่าเราเริ่มจะได้คนดีแล้วไงเนี่ยเริ่มจะดึงดูดได้คนดีละนะฮะเริ่มจะดึงดูดได้คนดีละ แต่ถ้าไม่ใช่นี่ มันจะเอาตัวรอดนะฮะ เราจะเริ่มรู้ว่าผู้ชายเราแมนหรือไม่แมนแล้วนะฮะ เก็ตนะ นะ ข้อที่4ก็คือเขามี provide หรือ provide นั่นแหละ แปลว่าอะไร แปลว่าการ เขาแสดงออกซึ่ง การ ประมาณดูแล เปจ่ายก็ได้ประมาณนั้นน่ะ ประมาณที่แบบเขาจะไม่ให้เราทำอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเขาจะแสดงความเป็นลูกผู้ชายขึ้นมาในการปกป้องดูแลต่อมาแล้วก็มาแบบ ได้ดูแลอ่ะได้จ่ายได้แคร์ได้ take care จะพูดคำว่าอะไรดีเนาะก็คือได้จ่ายให้เราได้ ใช้คำว่าเปย์ก็ได้ นะคะเรา ในตอนที่ได้เจอ สิ่งเหล่านี้เรียกว่า เราเริ่มจะดึงดูดคนที่เขารู้สึกว่าอินกับเราทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ผู้ชายจะไม่ได้อยากทำสิ่งนี้กับผู้หญิงทุกคนนะ ผู้ชายเป็นประเภทที่หวงเงินด้วยนะ ไม่ได้เป็นคนชอบจ่ายนะไปสังเกตนะผู้ชายไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าบ่อย และผู้ชายก็ไม่ได้กินอาหารแพงตลอด ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเขา provide ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เขาจะในวันสำคัญเขาจะอยากพาไปทานอาหารที่ดี อยากไปเที่ยวที่ดี อยากพาไปสถานที่ดี อยากแก้มือถ้าเกิดว่าเดทหนึ่งเขาดูแลไม่ดีเดทสองเขาจะไปที่ดีมากเนี่ยสังเกตได้แบบนี้ถ้าเดทหนึ่งเขาไม่ได้ดูแลเราดีมากเดทสองเขาทำดีมากเนี่ยแปลว่าเฮ้ยเขาแก้มือในคำว่า provide ด้วยนะฮะ จริงดร.จี๊ดบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเขา ใส่ใจความสัมพันธ์มันแปลว่ากำลังมาถูกทางและมันแปลว่าผู้ชายคนนี้ พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือ ทำให้ผู้หญิงของเขาคนหนึ่งเป็นเจ้าหญิงที่สุด เป็นนางฟ้าที่สุด เป็นคนที่โชคดีที่สุด เป็นคนที่ละเอียดอ่อนที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอมา4ข้อนี้ คุณเริ่มดึงดูดคนที่ใช่ได้ละนะคะและสิ่งที่คุณต้องทำก็คืออะไร การชื่นชมเขาว่า คำพูดชื่นชมมี4ระดับนะแต่วันนี้จะพูดให้ระดับ1ก็คือ ถ้าคุณได้4ข้อนี้คุณควรชื่นชมเขาว่า ฉันรู้สึกว่าฉันเจอคนที่ ฉันเลือกแล้ว ถูกต้องที่สุดในชีวิต คุณคือคนที่ทำให้ฉันมีสติคุณคือคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าได้ทั้งการ protect และ provide คุณเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้จริงๆนะ การชื่นชมที่เป็นเรื่องจริงขณะนั้น จะได้แต้มคำว่า deep mind วันนี้รวมมิกมากเลยนะฮะ กี่นาทีละ ฉันจะไลฟ์20 นาทีเท่านั้น เธอไม่กดหัวใจและกดไลค์ ฉันจะไลค์เท่านั้นจริงๆ <laughs> จริงๆนะฮะ มันเป็นยังไงก่อ <laughs> มันเป็นยังไงก่อ นะฮะขอบคุณมากๆทั้งใน TikTok YouTube แล้วก็ในเพจนะ เพราะว่าคิดถึงกันจึง มานิดนึงนั่นคือ9สัญญาณข้อที่5 คุณจะ อธิษฐาน หรือขอพร แล้วได้ผลเกี่ยวกับเขา แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ในซิมโบล ข้อ 5 เป็นข้อที่แพงขึ้นมา เรียกว่าสื่อสารด้วยคลื่น คุณจะสื่อสารด้วยคลื่นกับเขาได้ดีนั่นเอง แล้วเกิดผลลัพธ์ นี่แปลว่าคุณดึงดูดได้ เพราะการดึงดูดจะดึงดูดเฉพาะคนที่คลื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าคลื่นเหมือนกันนั่นก็แปลว่าเป็นคู่กัน แปลว่าผลลัพธ์นั้นจะเกิดกับคนที่เป็นคู่เรา จริงไหมคะ หนูได้5ข้อแล้วเหรอจ๊ะเพจ โอ้ ยอดเยี่ยมมาก พอเราได้5ข้อแล้วเนี่ยแปลว่ามาครึ่งทางของการดึงดูดละ นะฮะ ข้อที่6ก็คือ ถ้ามันดึงดูดได้แบบขั้น peak step ขึ้นไป คุณจะดู เขายังไง ก็รู้สึกดีต่อใจ ข้อที่6คุณดูเขายังไงเนี่ยก็ดีต่อใจ ดีต่อใจแปลว่าปลอดภัย แม้เขาจะคุยหรือไม่คุยคุณจะรู้สึกปลอดภัยกับคนคนนี้ ความรู้สึกตรงนี้สำคัญมากๆ ความรู้สึกปลอดภัยสำคัญมากๆ อาการของความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยเขาเรียกว่าจิตเปิด มันจะไม่แน่นหน้าอก มันจะไม่เครียด มันจะไม่ตึง มันจะไม่ worry มันจะไม่อึน มันจะรู้แต่ว่าง่ายๆสบาย clear clean get ไหมฮะ ไม่ว่าคุยหรือไม่คุยเราจะรู้สึกเช่นนั้น นี่คือคำว่าปลอดภัย feel ของหัวใจเนี่ย มันเป็น feel สำคัญที่จะบ่งบอกว่าความรักครั้งนี้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะ หัวเราะเหรอ สื่อสารได้ดีกับคู่ของเรา เธอสื่อสารนอกคู่ของเราใช่ไหมวิวัน อันนั้นเป็นไปได้ด้วยนะวันนะ <laughs> ขออนุญาตแซวพี่วันอย่างนี้นะ ก็เขาหัวเราะเนาะ อย่านะ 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 เป็นอย่างนั้นไหมฮะ ได้กี่ข้อละ ได้6ข้ออย่าง ข้อที่7เขียน66นะฮะ ถ้าได้ยินแปลว่าได้6ข้อละ ข้อที่7ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ กลัวยูรอ แปลว่าใส่ใจ กลัวยูรอ ไม่ไหว กลัวอยู่รอไม่ไหว เขาจะชอบพูดคำว่า ถ้าเจอคนที่ดีกว่าไอก็ไปนะ ถ้าเจอใครที่จะทำให้เธอมีความสุขก็ไปนะ นี่คือผู้ชายไม่เห็นแก่ตัวนะ แต่จริงๆเขารักเรามากนะ เขากลัวเราไป คำพูดนี้คือเขากลัวเราไป เขาจะพูดแบบนี้ ฉะนั้นคือเขาจะไม่เห็นแก่ตัวนั่นเอง ข้อ7เขาจะไม่แสดงความเห็นแก่ตัวประชดงอนหึงบล็อกดราม่าบ้าบ้าบอบอไม่มี เขาจะพูดประมาณนี้ แต่แปลว่ารองใจว่าไอเนี่ยพร้อมมากเลยยูรอไหวไหมประมาณนั้นเนาะอ๋อแปลว่าได้5ข้อแล้วโอเคนะฮะแล้วเขาจะพูดประมาณนี้พูดเหมือนสุภาพบุรุษอะพูดเหมือนแมนแมนพูดเหมือน open mind เหมือนผู้ใหญ่คุยกันแต่จริงๆแล้วความหมายของเขาก็คือ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะที่เขาเงียบๆเขากำลังสร้างตัว ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะที่เขาเงียบๆเขากำลังตั้งสติ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะที่เขาเงียบๆเขาต้องการให้คุณสบายที่สุด ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะที่เงียบๆเขาต้องการที่จะไม่มาเกาะเราหรือไม่พึ่งเรา เขาต้องการที่จะมีอะไรบางอย่างเป็นของเขาด้วย เขาจึงตั้งใจทำงานมากๆนั่นเองข้อที่7คุณเจอผู้ชายที่ขยันและตั้งใจทำงานมากๆจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงเขียนว่า77นะฮะ คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากที่เจอผู้ชายสัญญาณแบบนี้ ผู้ชายที่คุย often กับผู้ชายที่ตั้งใจทำงาน คุณภาพสู้ผู้ชายที่ตั้งใจทำงานไม่ได้นะ เก็ตนะฮะ เพราะผู้ชายคุณภาพจะไม่คุยเยอะ จะคุยน้อยโฟกัสงานนะคะ โอ้คนชื่อปิยนันท์มาดูไลฟ์ได้เหรอจ๊ะ ไม่ธรรมดานะฮะ ข้อที่8ก็คือ คุณเห็นสัญญาณคำพูดของเขาให้ค่าเรามากขึ้น หรือพูดอนาคต หรือแปลว่าคุยมากขึ้นนั่นแหละ บางเคสเพิ่งเริ่มต้นคุยก็คุยมากขึ้น บางเคสก็พูดแบบให้เกียรติให้ค่าเราก็คือ กลัวเรารอก็จะบอกว่าขอโทษนะ I ยุ่ง I busy หรือบางคนก็จะพูดเรื่องราวในอนาคตที่คุยกันนานแล้ว เรื่องราวในอนาคตหมายความว่าไง หมายความว่าเรื่องจะมาอยู่เมืองไทยมั่นแต่งงานเนี่ยเรียกว่าเรื่องราวในอนาคต หรือบางคนก็จะบอกว่าเราคุยกันมา3 ปีแล้วเนาะ เราคุยกันมา4 ปีแล้วเนาะ เราคุยกันนานแล้วเนาะ เนี่ยเรียกว่าสัญญาณที่เขานึกได้หมายรู้จำได้ เขาก็พูดขึ้นมา บ่งบอกว่าเราคบกันนานแล้วนะ เป็นสัญญาณว่าเขารับรู้ แต่เขา คือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่อะทุกคนมันจะไม่หวือหวาแบบเด็กนะ หลายคนมาคบกับผู้ใหญ่เนี่ยที่ดูครูเนี่ยส่วนใหญ่จะคบกับผู้ใหญ่ การคบกับผู้ใหญ่อะเขาจะไม่ได้แสดงความรักแบบ puppy love หรือเด็กๆ เขาจะแสดงความรักแบบห่างๆ ต้องเข้าใจนะห่างๆห่วงๆ แต่ไม่จำเป็นต้องคุยทุกวัน อันนี้คือความรักแบบผู้ใหญ่เป็นนะ ถ้าคุณเจอเนี่ยคือความรักแบบผู้ใหญ่นะ แต่ถ้า everyday look นั่นนะแปลว่าขาดรัก พอขาดรักปุ๊บก็ต้องคุยกันทุกวัน มันแปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยขาดรัก ไม่ชายก็หญิงเนี่ย จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นเต็มฟูครอบครัวสมบูรณ์เพราะเป็นคนดีเขาไม่ขาดรัก เขาจะเป็นคนที่ รู้ว่ารัก แต่ไม่จำเป็นต้องคุยทุกวัน อันนี้ไม่ขาด แปลว่า feel เขาไม่ขาด get นะ คำว่าขาดคือ เขาอาจจะเคยอกหักเลิกกับภรรยา หรือตอนเด็กพ่อแม่ทิ้งกันเนี่ยเรียกว่าขาด แต่ถ้าครอบครัวพ่อแม่เขาสมบูรณ์อ่ะอันนั้นไม่ขาด เขาก็จะไม่ค่อยคุย จะมีผล นะ ข้อ8แล้วใช่ไหม88ขึ้นมาหน่อยสิ ฉันจะได้จำ เพราะว่าฉันไม่เห็นอะไร ฉันไม่ได้ใช้ตัวหนังสือวันนี้ ฉันไลฟ์ไปเลย เธอกดหัวใจได้ไหม คู่เว้าดูเนาะใน TikTok คู่กับเว้าดู <laughs> อะ มันเห็นขึ้นอย่างนี้ไง ถ้าฉันไลฟ์แบบนี้มันจะเห็นการกดหัวใจขึ้นรัวๆรอยๆแบบนี้มันเห็น แต่ถ้าฉันไลฟ์ในเครื่องมือฉันไม่เห็นแล้วค่ะ แต่ถ้าไลฟ์แบบนี้มันจะเห็นเหมือนใน TikTok เลย จริง ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ ข้อที่9ก็คือ สัญญาณของคุณจะเป็นการ รู้สึกว่า มันเป็นข่าวดีๆและเรื่องราวดีๆ คืออยู่กับเขาแล้วน่ะเราเจอแต่เรื่องราวดีๆมากกว่าเรื่องราวลบๆอ่ะ ลองเช็คสิ คนที่คุณเจอตอนนี้คุณเจอเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวลบๆมากกว่ากันลองตอบครูมา ถ้าคุณเจอคนนี้แล้วนับทุกเรื่องราวที่คุณจำได้แล้วมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากกว่าแบดอะ นั่นแหละคือสัญญาณที่ เรา attract คนที่ใช้ งานก็ดี เงินก็ดี เพื่อนก็ดีKnowledge ก็ดี knowledge คือได้เรียนด้วยนะ สังคมก็ดีความรู้ก็ดี ปัญญาก็ดี จิตก็ดีสมาธิก็ดี จริงๆมันเกิน9นะเนี่ย ที่สำคัญก็คือ มันได้ผลลัพธ์อ่ะครูจากเล็กๆอ่ะได้ผลลัพธ์อ่ะ หลังจากที่เรียนรู้ไปแล้วมันได้ผลลัพธ์อ่ะครู มันได้ผลลัพธ์ เช่นเขาทักมาเขาคุยเขาส่อง เขาคุยด้วยเขาคุยเยอะขึ้น หรือเขาคุยยาวขึ้น มีคนทักว่าสวยมีคนทักว่าหน้าตาดีมีคนทักว่าดูดีขึ้นมีคนทักว่ามีความสุขจังเนี่ยสนามออร่าแบบเนี้ย ทำงาน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่บางคนถูกหวยบ่อย คุณไม่รู้หรอกว่าคุณได้อะไร บางคนได้งานดีอย่างครูเนี่ยได้งานดีชีวิตเปลี่ยน ตอนเจอเขาอะได้งานดีชีวิตเปลี่ยน ได้มาเจอทุกคน เพราะผู้ชายครูนะทุกคนนะ ครูจะขอบคุณเขาเสมอว่าเพราะอยู่นะทำให้ไอเป็นแบบนี้จริงๆครูเป็นสิ่งนี้เพราะครูเจอผู้ชายครู เพราะฉะนั้นผู้ชายครูจึงนับเป็นสัญญาณที่ครูเจอแล้วครู attract ได้ทุกสิ่งนะฮะ เรื่องราวดีๆสังคมดีๆ เพราะเขาหนูถึงตัดสินใจเรียนใช่ใช่ใช่ครูเป็นแบบจี๊ด ครูเจอเขาก่อนแล้วครูก็เรียนครูเจอเขา6 เดือนแล้วครูก็เรียน อันเดียวกัน ได้มาเจอคุณนาเห็นไหมเหมือนกันกับปิยนันท์ครูเป็นเหมือนกัน ก็คือครูเจอเขาก่อนแล้วครูก็ได้เรียนแล้วพอครูเจอเขาครูได้เรียนแล้วครูก็มาเป็นคนคนนี้ที่นั่งอยู่ตอนเนี้ย นี่คือ step มันชัดเจนเลยเนี่ยคือเราดึงดูดได้และดึงดูดได้คนที่ตรงเป้าหมาย ไม่ว่าเขาจะเงียบหรือคุยไม่ได้เกี่ยวนะฮะแต่เราได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยเนี่ยเป็นสัญญาณ แถมให้อันสุดท้ายแถมไม่นับได้เรียนกับครูหนูได้ถูกหวยโอ้ชอบโชยอดเยี่ยม คนสวยใส่ชุดขาวเจอผู้ชายได้มาเรียนกับครูคนนี้ซื้อรองเท้าให้ครูครูจำได้นะ เขาซื้อรองเท้าให้สำหรับใส่บางอย่าง จริง คนชื่อเกตเนี่ย คุณพิเชีย เพราะเขาหนูก็เรียนโอ้ เหมือนกันเห็นไหมเป็นสัญญาณเดียวกันอันสุดท้ายเป็นคีย์แพงก็คือ พร้อมนะฮะพร้อมเขียนว่าพร้อมคีย์แพงจบด้วยนะ คีย์แพงปุ๊บจบปั๊บเลยนะ หน้าสดของแม่นะวันนี้นะ น่าจะทำงาน ทาลิปสติกนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าครูพูดไปถูกละอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เจอเขาหนูได้เรียนห้องควอนตัมโอเค พร้อมคุณรัตตา ข้อสุดท้ายก็คือ เราผ่านบททดสอบ ที่เราไม่คิดว่ามันจะผ่านได้ เราผ่านมันได้และยังมีเขาอยู่ เราผ่านบททดสอบ ที่เราคิดว่าไม่ผ่านได้ แต่กลับผ่านได้ และเขายังอยู่ บางคนมีบททดสอบการเงิน บางคนมีบททดสอบการงานบางคนมีบททดสอบ ของการเดินทางการใช้ชีวิตอุปสรรคอะไรก็ไม่รู้ละอุบัติเหตุนั่นนี่โน่น สุขภาพใดๆก็ไม่รู้ละบททดสอบทุกคนไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันผ่านไปได้ อย่าง ที่เราคิดว่ามันจะอู้ฉันผ่านมาได้ยังไงพอมองกลับไปอ่ะฉันผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เราผ่านมันได้ยอดเยี่ยม แล้วเขายังอยู่ แล้วเราทั้งคู่เหมือนจับมือไปด้วยกันทั้งที่เขาไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะจับมือกับเราเราจะจับมือกับเขาแต่ว่า เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่จับมือเราดึงขึ้นมามันผ่านบททดสอบแบบนั้นได้อะแล้วเขายังอยู่มันแปลว่าผู้ชายคนนี้ไม่ทิ้งเรา ในวันที่เราแย่ที่สุดเนี่ยคนทั่วไปหรือผู้ชายทั่วไปอ่ะ ที่มันไม่ใช่คนของเราอ่ะเขาจะไม่ช่วยเราหรอก หรือเขาจะไม่ยืนเคียงข้างเราหรอก แต่คนคนนี้ยังอยู่เนี่ยมันเป็นบทชัดเจนว่าคนคนนี้คือคนที่ เขาห่วงเราจริงๆ เหมือนจะโดนให้แยกจากกันแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ นี่เขาพูดจริงนะ ในห้องเมโซราสโตเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะจีดอะ แล้วจีดก็ มาขอเรียนทีหลังตอนจูลี่ออฟพาวเวอร์ใช่ไหม แต่จีดนี่เป็นคน coach private อยู่แล้ว <laughs> นะแต่เขาเงียบไปกูไม่รู้ไงแล้วเขาก็มาพูดทีหลังตอนท้ายๆตอนจูลี่ ใช่ไหมดร.จีด มีเขาและมีครูเราก็ผ่านได้ ผ่านได้เพราะมีครูโอ้วันนี้คุณวันเขียนพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นสัญญาณแบบนี้เราเจอหมดเลย แต่เรายังอยู่ด้วยกันที่สำคัญเขากลับสนับสนุน support เราไม่ได้รังเกียจเรา ยังคงยืนอยู่และยังมองเราไม่ได้มองเราต่ำต้อยอ่ะ มองเราเป็นของมีค่าไม่ได้มองเราดูถูกนี่คือคนที่คุณดึงดูดได้และได้อย่างยอดเยี่ยมเขาจะรู้สึกถึง ไม่ได้มองเราว่าเก่งหรือไม่เก่งด้อยหรือไม่ด้อยอ่ะแต่เขารักเราที่เป็นเราอ่ะ แต่วันวันหนึ่งของเราเราไม่ไปล่วงล้ำหรือไปล้ำเส้นเขา แต่เรารู้สึกแต่ว่าคนคนนี้ คือคนที่อยู่ในแดนปลอดภัยของเราคือคนที่ใช่สำหรับเราอ่ะ เรารู้สึกยอดเยี่ยมในหัวใจแบบเนี้ย ในวันที่เราปิดขึ้นปิดลงอยู่ก็ตาม แต่เขายังอยู่อ่ะ เขายังอยู่ มันยอดเยี่ยมแบบนี้นะ เขาจะยังอยู่ และ เขาคือคนที่ทำให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาทั้งจิตวิญญาณและ knowledge ที่สูงขึ้น ถ้าช่วงที่คุณเจอเขาแล้วคุณได้ทำสิ่งเหล่านี้หมดเลย คุณคือคนที่มีสนามดึงดูด สมบูรณ์แบบ ไม่ทราบว่าเป็นแบบนั้นหรือไม่ คุณได้เรียนรู้คุณได้รู้กระบวนการคุณได้ลงมือทำ คุณได้พัฒนาจิตวิญญาณคุณได้พัฒนาสมาธิคุณได้พัฒนาโลกภายใน 80% อย่าง ยอดเยี่ยมคุณได้พัฒนาโลกภายนอกที่มันพร่องไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือพฤติกรรม อย่าง perfect รวมตัวแล้วเรากลายเป็นมนุษย์ 100% ที่ ดึงดูดสนามแห่งเลิฟได้อย่างมีเสน่ห์และทรงเสน่ห์มากยิ่งขึ้นมันทำให้เรามั่นใจว่าความรักครั้งนี้มาถูกทางเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ จริงค่ะกำลังเจอค่ะครูโอ้ยอดเยี่ยม นะฮะวันนี้เพียงพอเท่านี้คนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเธอกดหัวใจอีกรอบได้ไหมนะ ตั้งการที่จะให้มันสั้นเพื่ออยู่จะได้ไปนอนเร็วๆนะ ตอนนี้27นาทีละเพียงพอ เวลาที่งดงาม ขอให้ทุกคนโชคดี ทุกคนที่เจอครู ตอนนี้ นั่งดูทั้งหมดเนี้ย คุณคือคนที่ดึงดูด แล้ว และ กำลังจะดึงดูดแบบถูกเลน และ กำลังจะดึงดูดแบบ fast lane ขอให้ทุกคนโชคดี เลือกคนรักได้ถูกตรงกับคนที่เป็นคู่บุญบารมี แคล้วคลาดปลอดภัยมีชัยชนะ สมหวังได้ออกเรือน ได้แต่งงาน ได้มั่นในปี 2024 และเจอเส้นทางดีๆ ที่เรียกว่ารักโรแมนติก ปลอดภัย สุข สงบ ร่มเย็น และพากันร่ำรวย เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการเรียนรู้ทุกคอร์ส ขอบคุณทุกบุญที่ร่วมกัน ขอให้ทุกคนโชคดี